คือวันนี้ผมจะมาเลาะบัวออกจากผนังนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีนะครับ ก็เสียบเข้าอย่างนี้แล้วก็ตอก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 อันนี้นะครับ
ใช้ซิลใช้ซิลบอกด้วยใช้ซิล
ใช้ซิลครับผม งัดนิดนึงเสียบเข้าไปอีก
ตอกแล้วก็งัด ค่อยๆทำเนาะ เลาะไปเรื่อยๆจนสุดใช่ไหม
ต้องค่อยๆทำงัด แล้วก็เปลี่ยนที่ แบบนี้นะครับ จนพอถึงจุดที่โอเคแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตอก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  งัดนิดนึงตอกตอก ฮึบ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 
โอเค เราจะตอกจนสุดเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูต่อว่าเมื่อเราตอกเสร็จแล้วเราจะงัดกันยังไงเนาะ ใช่ไหมกรณ์
ครับผม
ใช้ซิลกับค้อนตอก อ่ะ ตอกไปเรื่อยๆ อ่ะ ขยับที่ ดึงออกมา
งัดนิดนึงแล้วก็ ดึงออก ดึงไม่ออก
แรงๆ
ดึงไม่ออก
ไม่ได้
ใหญ่เกินไป
งัดออกมา
ดึงดาบ Excalibur ได้ละ
<laughs> ยังไงได้ อ่ะ ขยับไป เปลี่ยนจุด อ่ะ ขยับไปหน่อย
แบบนี้
ขยับไปเยอะๆหน่อยตรงที่มันยังไม่แตะ อืม
อ่ามันประมาณตรงนี้
อืม
โอ้ตรงนี้ค่อนข้างแข็ง เริ่มมาก็ตอกนิ้ว โอ้ครึ่งทางแล้วนี่
โอเค ตอกไปเรื่อยๆจนครบเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที อืม
สวัสดีครับผม
ไม่เป็นไรทำต่อไปเลย เราอัดไปแล้วรอบหนึ่ง อันนี้เราออกไปได้หน่อยหนึ่งละ
ตอนนี้ก็ความพยายามของผมสำเร็จผลแล้วนะครับ เลาะออกไปได้แล้ว อันหนึ่ง
แม่ช่วยดึงหน่อย แต่อันนี้ก็กรช่วยตอกเนาะ
ครับผม
งัดงัดหน่อยสิ ให้มันเพเยอ
ตอนนี้ยังเจาะเข้าไปได้ไม่ลึกพอที่จะงัด
อ่ะงั้นที่อัดดัน อ่ะตอกเข้าไปต่องั้น เอาเพเยอแล้วเพเยอแล้ว
เริ่มสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงอ่ะ แม่ก็หลังให้ผมหน่อยฮะคันรู้สึกคันหลังขึ้นมา
อืม
แบบ
no
ผิดด้านเท่าทีครับ
อ่าแล้วดันงัด อ่า โอเคเราจะงัดไปเรื่อยๆเนาะ เราจะตอกงัดตอกงัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะสำเร็จ โอเค ครึ่งนั้นมันจะขาดแล้วนั่นน่ะ เอางัดอีกทีสิครับ โอเค
ทำแบบนี้นะครับสำหรับผมอะทำแบบเนี้ยทำให้ผมอะตีแรงแถมได้ตีเร็วขึ้นด้วย
อ่ะงัดสิ โอ้โห เยี่ยม
นี่ครับครั้งสุดท้ายแล้ว
ข้างในมันเป็นไง
ข้างในมันเป็นเหมือนจะเป็นพื้นแล้วนะครับ
โอเคสุดละ
เราต้อง งัดไม้ออกมา
โอ้เยี่ยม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  เอาสิวนี่แหละงัด
ตอนนี้ต้องช่วยชีวิตค้อนออกมาก่อน โอเค โอ้โห มีตะปูอยู่
ใช่ไหม นี่นี่งัดตรงนี้
เปิดเปิดที่ดู
งัดตรงนี้
เปิดที่ดูตะปูให้ เปิดตะปูให้คนดูหน่อยดิ
เห็นอยู่เห็นอยู่
งัดออกมา
โอเคเยี่ยม นี่งัดตรงนี้ให้มันฉีก อืม ต่อ
ต้องขอยืมมือพี่ชายจับหน่อย
โอเคช่วยกันสองคนเนาะ
พี่ชายขอตัวช่วย
โอเค เราจะทำการงัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอ งัดเสร็จแล้วเราจะเป็นยังไง อู้ โอเค ดึงออกมา
แจ๋วเลยพี่ชาย
โอเค อ่ะ ทีนี้เหลือข้างล่าง เลาะสิลูก
ข้างล่างมีตะปูอยู่ ซึ่งมันค่อนข้างแน่น
เอา เอา เอาไม้ออกอย่างเดียวก่อน ตะปูอย่าเพิ่งเอาออก
ก่อนอื่นเราต้อง
เอาสิวเอาสิว เออ
งัด
ตอกลงไป
งัดออกมาแบบที่นั่งเครื่องบิน
เออถูกต้อง แบบนั้นแหละ แบบนั้นแหละ
แล้วก็ให้ช้อนคอนรับช่วงต่อ
โอเค งั้นตรงนี้ออกแล้ว มันออกสำเร็จแล้ว ที่เหลือก็คือมาทำ
นั่นเป็นการเช็คครับว่าออกพอดีหรือยัง
เลื่อนมา
มันเรียกว่าการเช็ค
โอเค เราก็จะทำไปเรื่อยๆเนาะ มันก็จะหลุดเอง เหมือนตรงริมนั้น อ่ะ ตรงนั้นเพเยอหมดแล้วนะคะ ก็มาเหลือตรงนี้
เฮ้ยผมช่วยนะ
อ่ะ อ่ะ ลงไปอีก เลาะให้ทั่วก่อนเนาะ แล้วก็ มันติดตรงไหน มันติดตรงไหน เออ ตรงตะปูนั้น ตรงตะปูนั้น เห็นไหม
ตะปูนี่เหรอ โอ้โห
อ่าเอา เอาค้อนมาตรงนั้น
สั่ง
เออ นั่นแหละ
ช่วยหน่อยนะพี่ชาย
งั้นเลย
พลังสองแรงให้เย้
โอเค เยี่ยม หลุดหมดแล้ว งั้นเหลือตรงนี้ ตรงนี้
ลุย
นี่นี่ เหลือตรงนี้เหลือ
ให้เย้ ขอปิดงานนี้ไปก่อนนะครับ
ง่ายๆเลยเว้ย อ่ะ
เนี่ย
ระวังตะปูนะคะ
โอเค ปิดโอเคตัว
แน่นๆแน่น ตอกลึกๆ
อ้า
โอเค
ขอโทษแล้วกัน
หลุดหมดแล้วเยี่ยมมาก
ขอโทษ ขอโทษได้ไหม
โอเค
โอ้ย
ก็คือเราเลาะ เราเลาะ เราเลาะ เราเลาะมาเรื่อยๆ แล้วก็ช่วยกันงัดสองคน
เขาปิดการการละนะครับ
เหลือแต่เก็บกวาดให้สะอาดเนาะ
แต่เก็บไว้ได้สะอาดเท่านั้น
โอเค ใช้อุปกรณ์กี่อย่าง
สิวกับค้อนนะครับวันนี้เราก็สำเร็จแล้วภารกิจ complete งั้น บายบาย
<laughs> บ๊ายบาย มีพี่ชายคอยช่วย
เมื่อกี้นี้ผิดพลาด